งานคู่กัน
พี่ต้นค่ะพาวันนี้พามาเปิดตัวออกงานคู่กันเป็นยังไงบ้างคะกับงานนี้
ครับ <laughs> ก็ดีจริงๆเขาก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าจริงๆเขาไม่ค่อยได้พูดแบบว่า
เออ
ต่อหน้าสื่อ
แบบ ใช่ต่อหน้า public อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือแล้วนี่ถือเป็นอีเวนต์แรกที่เราแบบไปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ครั้งแรก
ต้องอ้อนหรือว่าต้องยังไงนานไหมคะกว่าจะพากันมาออก
เออ
ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบ
ได้
dress up เท่าไหร่ไม่ชอบใส่สูทไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกว่าอุ้ยงานนี้เขาเขาขอให้ไปด้วยกันก็แบบว่าไปกับต้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไม่ต้องมีบีฟมีอะไรก่อนใช่ไหมคะก่อนจะเริ่มงานหรือว่าก่อนจะมาเจอสื่อเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมา
เออไม่ใช่
อ่า
ไม่ไม่ไม่พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ได้ขนาดนั้นบ้าเหรอ
เออเอออืออือ
ไม่ตื่นเต้น
พี่รับตื่นเต้นไหม
ก็มีบ้างครับครั้งแรกเนาะ ชินหรือยัง น่าจะชินหรือยัง
อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีเนาะต่อไปก็จะมีแบบออกกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ครับ ก็หวังว่าก็จ้างได้ <laughs> คนนี้น่าจะคุ้นเคยแล้ว
อ่ะ เออ
เออ
ครับ
เริ่มปรับตัวได้ยังครับชาวเขา
ก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป
เออ เออกับการที่แบบมีแฟนเป็นคนอยู่ในแบบวงการสื่อเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้แต่มันจะหกปีแล้วอันนี้เรื่องนี้โอเค
เออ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 ความรักหกปีของเราเป็นยังไงบ้างพี่
<laughs>
หวานหวานเหมือนเดิมดีงามเหมือนเดิม
ให้ให้ตอบให้เราตอบมาเดี๋ยว
อ่ะอ่ะพี่ต้นก่อนก็ได้พี่ต้น
เออเออเออ
ก็มันโอเคครับมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆก็แบบว่าเราก็อยู่กันแบบ
เออ
เนาะมันก็มาหกปีแล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่
เออ แล้ว
พี่เขา
แล้วพี่ท็อปล่ะคะ
หกปี
มันก็เรื่อยๆแหละครับอยู่กันอย่างเป็นเพื่อนกันเป็นห่วงกัน
เออ
อือฮึ
ครับผม
เออก่อนหน้านี้มีทริปไปปารีสด้วยกันด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆเราจะเราจะไปเราจะไปเที่ยวกันปีละครั้งเนาะใช่อะไรเงี้ยอย่างล่าสุดก็คือไปดูคอนเสิร์ตบิยอนเซ่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็
อืม
ก็ไปด้วย
อันนี้คือทริปประจำปีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือวางไว้กันทุกปีว่าจะต้องไปต่างประเทศสักทริปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นใช่ครับ
โอ้
ไปกันมากี่วันคะสำหรับทริปนี้
เกือบสองวี
เกือบสองวีคใช่เกือบสองอาทิตย์ใช่ครับ
ประมาณสองวี
โอ้
เรียกว่าจะเต็ม นอกจากพักผ่อนแล้วมีอะไรกันอีกไหมคะ
เรียกว่าพักผ่อนได้ไหม
จริงๆมันไม่พักผ่อนเลยนะไปเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศอะเหนื่อยนะ
ทำไม
เหนื่อย
เออ
ถ้ามันเดินทุกวันมันอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆพักผ่อนจริงๆคือนอนอยู่บ้าน
เออ
อืม
<laughs> แต่อันนี้คือมันแบบว่าแบบ
ผจญภัย
ใช่มันคือเดินมันคือแบบว่าเดินแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็สนุกดี
โอ้
ครับ
แผนปีหน้าวางไว้เลยไหมคะหลังจากกลับจากปารีสแล้ว
จริงๆก็มีมางอกหมายถึงว่างอกในหัวเนาะแต่ว่าแล้วก็เออตังค์ไม่มีแล้วตอนนี้เอาไว้ก่อนเอาไว้ปีหน้าก่อนอะไรเงี้ย
ปั๊มเงินก่อน
ใช่ใช่แบบเงินก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ่า
กับทริปนี้เป็นคนใครเป็นคนเลือกคะพี่ต้น
อะไรนะครับ
ใครเป็นคนเลือกกับทริป
วางแผน
ทริปนี้เหรอ
อืม
คนวางแผน
คนวางแผนคือคนนี้แหละแต่เราเราเราไม่ทำอะไรเลย
เออ
เออ
<laughs> ใช่คนนี้ว่าทำทุกอย่างจองตั๋วอะไรใดๆคือนี่เป็นคนแบบอ๋อเดียนเดียวว่าจะไปอันนี้นะ
เออฮะ
เออ
ใช่
ก็คือจะตลอดมาก็คือจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ปี
ใช่ครับ
พี่ท็อปเหนื่อยไหมคะกับการที่จะต้องแบบว่าคิดอยู่คนเดียว
ไม่นึกเหนื่อยไหมกับคบกับต้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเวลา
เอาดีๆไม่
plan ทริปแต่ละทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหนื่อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่นี่เป็น นี่เป็นพวกจัดแจงอยู่แล้วอะ ส่วนนี้เป็นคนตาม
อืมเราอะไรก็ได
เออ
ส่วนเราเป็นคนตามใจหรือ้เปล่าคะ
ครับ
เป็นคนตามใจ
ก็
เราอะตามใจเขา
อ๋อ
ใช่เพราะเราจะแบบว่าอะไรก็ได้ไงใช่แต่คนนี้เขาจะมีเขาจะเป๊ะๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำเฟรม
เหมือนกับการไปเที่ยวต่างประเทศทำให้เราแบบเห็นอกเห็นใจหรือว่าแบบอะไรกันมากขึ้นไหมพี่ในความรู้สึก หรือว่า
ขึ้นเรือ
ตีกันมากกว่าเดิม
ก็มีอยู่ค่ะมีอยู่ทริปหนึ่งอ่ะมันมันเกิดอุบิเหตุ ถ้าเล่ามันจะเรื่องยาวเป็นว่าเหมือนแบบจองขึ้นเรือไว้แล้วแบบว่าแล้วเราอ่ะแบบว่าลืมวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ทำให้เขาไม่ได้ขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออตอนแรกเราก็บอกเขาว่า
ไปเถอะ
ไปไปก็ได้นะเพราะว่าเขาเขาก็มีเพื่อนเขาไปด้วยเดี๋ยวเราแบบหาโรงแรมแถวนั้นนอนเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบ
อ่า
เขาก็บอกว่าบอกว่าอะไรนะ
มาด้วยกันจะทิ้งกันได้ยังไง
เออ
เออ
เออเป็นไงคะตอนนั้นตอนนั้นที่เราได้ยินประโยคนี้
แล้วก็โอ้ยก็แบบ
ใจฟูไหมพี่
ก็ใจฟูแต่ก็ก็รู้สึกผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาแบบว่าพลาดไปว่าตังค์ก็จ่ายกันไปแล้วทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจริงๆเพื่อนเขาไปด้วยจริงๆเขาจะไปกับเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็เลือกที่อยู่กับเราก็แบบเอ้ย อะไรเงี้ย
เหมือน
ชื่นใจ
เออมันเป็นความหวานที่แบบเล็กน้อยแต่มันก็แบบทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยไหมอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรกับความรักหกปีอย่างเงี้ยค่ะมองมองไปไกลถึงแบบ แต่งงานเลยหรืออะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยเคยเคยคุยกันไหมถาม
ก็ต้องเริ่มรอเราจากกันได้
อืม ก็ก็ก็เคยครับแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกก็เราก็ต้องรอในเรื่องของ
กฎหมาย
กฎหมายเรื่องของตัวรัฐบาลอะไรใดๆด้วยให้มันให้มันให้มันเอ่อเกิดขึ้นสักทีหนึ่งแต่ถ้าถามว่าเคยคิดไหมก็ก็มีคิดอยู่เนาะ
เออ
<laughs> ก็มีคิดคิดบ้าง
แล้วกลัวกลัวอาถรรพ์เลขเจ็ดบ้างไหม
ไม่กลัวนะ ทำให้มันดีมันก็ไม่มีอะไร
แปลว่าถ้ามันข้ามไปได้เลขเจ็ดไปได้ก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งขึ้นเหรอ
เอาไปใหม่
เรื่องของอนาคต
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อ่ะขออนุญาตถามเดือนหน้าวันเกิดต้นแล้วมีแผนอะไรบ้างไหม
มันเกิดต้นต้นทำงานใช่ต้องมีร้องเพลงครับมีมีปาร์ตี้แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตที่ House of Hills ใช่แล้วเขาก็
ปกติทุกปีนี้ ทำงานทุกปีไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับไม่ปีนี้แค่แค่มันบังเอิญ <laughs> บังเอิญเขาจ้างวันที่สามพอดีแล้วเป็นคืนก่อนที่จะเป็นวันเกิดเราพอดีก็เลยถือโอกาสจัดปาร์ตี้ไปด้วยเลยเป็นมินิคอนเสิร์ตไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติคู่เราให้ความสำคัญกับวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยไงบ้างไหมคะ
อืมค่อนข้างเนาะ
มีเซอร์ไพรส์มี
อืม
ครบรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยวันเกิดของแต่ฝ่าย
ของขวัญ
มีก็ส่วนจะมีของขวัญให้กันทุกปีอะไรเงี้ยทั้งวันเกิดด้วยแล้วก็วันครบรอบด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
จะเป็นสายเซอร์ไพรส์กันไหมคะระหว่างทั้งสองคน
ไม่ชอบเซอร์ไพรส์
คนนี้เขาไม่ชอบเซอร์ไพรส์
เออแล้วเราอะคะพี่ต้น
เราอะอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะเขาก็จะเซอร์ไพรส์เรานะเขาจะเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งเราจะเซอร์ไพรส์เขาคือจะซื้อรองเท้าให้
เออ
แล้วก็ไปนั่งไปนั่งเปิดดูว่าเขาใส่อันนี้ช่วงช่วงที่ปีแรกที่คบกันใหม่ๆก็แบบว่าเขาใส่รองเท้าเบอร์อะไรอ่ะ
เออ
อะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าไปซื้อมาแล้วก็ใส่ไม่ได้เพราะว่าคือถึงแม้ว่า
เออ เออ จะดัง
มันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าบางยี่ห้อบางรุ่นมันไม่เหมือนกันอะไรอย่าง
ไม่เท่ากัน
เบอร์ไซส์
เงี้ยเบอร์มันจะคลาดกันนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ๊ยคราวหน้าไม่เซอร์ไพรส์แล้วพาไปลองดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ
ปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
อยากได้เงิน
เป็นพวงมาลัยพวงมาลัยเงินเลยไหมเพราะว่าเราก็
<laughs> ล้อเล่น
พร้อมพี่พร้อมไหม
ออกงานด้วยเนาะ
ครับ
พร้อมไหมคะกับของขวัญปีนี้
จริงๆปีนี้ไม่ไม่บอกกันไปแล้วว่าอาจอาจไม่ต้องซื้ออะไรหรอกครับปีนี้เราแบบใช้เงินค่อนข้างเยอะไปต่างประเทศไปอะไรนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ว่าวันวันเกิดนี่ก็คือพี่ท็อปอยู่ด้วยกันกับพี่ต้นแน่นอน
อืม ไปไป
อยู่ครับอยู่
อ๋อ
ไปดูตลอดเวลาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออย่างไอจีของทั้งสองคนนี้ค่ะอย่างของพี่ท็อปเนี้ยจะดูแบบคุมโทนนิดนึงเนาะ
ค่อนข้างหวาน
คุมโทนพี่ต้นอะไรเงี้ยเหมือนไม่ใช่ไอจีพี่ท็อปแล้วเหมือนไอจีพี่ต้นเลยเพราะว่ามีแต่รูปพี่ต้นถ้าไม่เป็นพี่ต้นก็จะเป็นแบบพี่ต้น
จริงเหรอ
แอนแท็ก
ถ่ายให้อะไรอย่าง
อ๋
เออ
เงี้ยเออ
อ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเขาก็แบบ take care ดูแลเราแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้อะไรเงี้ย
โอเคก็คิดว่าเขาไม่มีรูปจะลงแหละก็ต้องลงรูปที่เราถ่ายให้แหละ
เออเออ
ใช่ครับ โอเคโอเค
เออแต่เราก็ไม่ได้มีบอกนะว่าลงลงหน่อยลงหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วไม่เลยเขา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 เราจะเขาเขาจะลงของเขาเองอะไรเงี้ย
ผมไม่เคยมี
เออ
บางรูปเขาก็จะแบบว่าเก็บไว้ลงแบบวันครบรอบหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะยังคือจริงๆมีรูปถ่ายด้วยกันเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะแบบว่าเก็บไว้ก่อนบางทีบางทีเราก็เออเก็บไว้บ้างดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันครบรอบหรือวันเกิดไม่มีอะไรลงอะไรเงี้ย
มันก็ดูแบบต่างฝ่ายต่าง take care ใส่ใจกันด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามพยายาม
พยายามอยู่
คู่เราถือเป็นข้างรักไหมคะพี่ต้นค่ะเป็นคู่ข้างรัก
ข้างรักไหมเหรอไม่นะ ไม่ทุกอย่างมันเป็นแบบเรียบๆไปเรื่อยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้
เป็นธรรมชาติ
ไม่บังคับกันอะไรเงี้ยตามใจ
เออ
ใช่แล้วก็นี่ไม่เคยมีแบบดอกไม้อะไรแบบ
กัน
เออเออเออ
ช่อใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราบอกไปเลยว่าไม่ไม่ไม่เอา
โอ้
ถึงแล้วมันก็ทิ้งอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันสวยแค่ตอนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อเป็นต้นดีกว่าใช่ไหม
อะไรนะ
ซื้อเป็นต้นดีกว่าไม่เอาช่อดอกไม้
ซื้อเป็นอย่างอื่นดีกว่าบอกเขาแบบ
ซื้อเป็นเพชรซื้อเป็นทอง
ขอขอขอ skincare ดีกว่าได้ใช้กว่า
อ๋อ
บอกไปอะนะ
<laughs> ซื้อไปให้เราได้ใช้
เออแล้วดอกไม้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเอา skincare ดีกว่าใช้เยอะกว่าเครื่องสำอางเลย
อันนี้ก็คือก็ต่างฝ่ายก็ต่างรู้อยู่แล้วว่าแบบแต่ละฝ่ายชอบอะไรกัน
อืมแต่คนนี้จะยากนิดนึงเราไม่รู้ว่า เขาชอบเขาจะแบบ เขาจะชอบของยากอ่ะเออ
ถามจริงๆว่าแบบเกือบหกปีเนี่ยไม่มันจะต้องมีอะไรที่ปรับตัวอะไรเข้าหาอะไรกันอีกไหมอะพี่หรือว่ามันกลมกล่อมแล้วหรืออะไรยังไงไหม
มี ไม่ทุกวันนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังปรับกันอยู่ก็ยังมีแบบบางเรื่องที่แบบว่า
มีทุกวันแหละ
เขาก็จะแบบไม่ ไม่ค่อยโอเคบางบางทีเราก็ไม่โอเคบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเป็นเป็นปกติของของของทุกคู่อยู่แล้วมันไม่ได้มีแบบ มันไม่ได้เป็นแบบว่ายูนิคอร์นใส่รุ้งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบ
อ่ะ
เถียงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติ
แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องแบบเรื่องยังไงคะเรื่องเล็กๆเรื่องแบบเรื่องน้อย
เรื่องเล็กๆหยุ่มหยิบ
เช่น
ๆเช่น
ยกตัวอย่าง
อ่ะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
อ่ะตัวอย่างเช่นเรื่องเล็ก
เช่นต้นรก
ต้นรก
เป็นคนรกมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เขาเป็นคนแบบว่าสะอาดเป็นคนมีระเบียบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีบางทีเราไปบ้านเขาก็จะแบบ
ๆเออ อ่า
วางนู่นวางนี่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าหลังก็พยายามแล้วนะพยายามเก็บแล้วนะ
อ่า
ฝั่งนี้ก็พยายามเก็บให้
เออ
เออก็คือดี
อ่ะ
คนละครึ่ง
ขึ้น
ปรับตัวคู่กัน
ทาง
เออ
ก็คือต้องปรับตัวไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขับคนเดียวไม่รอดหรอก
อ๋อแล้วส่วนของพี่ต้นล่ะคะมีอะไรที่แบบสักนิดนึงไหมกับทาง พี่ท็อปอะไรเงี้ย
เขาจะมีความตึงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าบางทีแบบ
สาย perfect หรือเปล่า
บางที ใช่คือบางที บางทีมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่เราแบบว่าไม่ได้ plan ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็ต้องแบบว่า
มันก็ไม่ได้
แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะยอมรับกับโลกอ่ะเออบางทีนี่เขาจะเป๊ะบางทีเขาต้องหงุดหงิดว่าอะไรมันไม่เป็นไปตามที่เขา plan อะไรเงี้ยซึ่งเราก็เราจะเป็นสายแบบ พยายามหา solution ที่มันโอเคที่สุดถ้าเกิดว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อแผนต่อ plan ของเราที่เราวางไว้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ต้องจูนกันอยู่
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องความละมุนแหละเนาะที่แบบมันต้องปรับรสชาติชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ ไม่มองเรื่องแต่งงานตอนนี้จริงๆใช่ไหมที่แบบอะไรอย่างเงี้ยจะมีไหมเพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยในวงการเขาจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหลายๆคู่อะไรเงี้ยของเราจะมีแบบเป็นคู่แรกไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ เลยเหรอ
บอกเขาไม่เซอร์ไพรส์หรอก
เออ คือจริงๆต้นน่ะมีก็มีก็มีความคิดนะคือจริงๆเราเป็นคนชอบชอบดูแบบหนังแบบโรแมนติกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็มีก็มีคิดคิดไว้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกว่าคือเรื่องแต่งงานมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบ แค่เรื่อง emotion น่ะมันแค่เป็นเป็นมันเป็นเรื่องทางกฎหมายด้วยอะไรเงี้ยที่ที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่า
อยากให้เป็นที่ไทยใช่ไหมคะ หมายถึงกฎหมายของไทยแล้วก็พิธีที่ไทยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่คือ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 เรามองว่าการแต่งงานมันเป็นเรื่อง มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็น
เครียดไหน
เพศอะไรหรือคุณชอบเพศอะไรถ้าเกิดถ้าเกิดคุณอยากจะแต่งงานอ่ะเราควรจะทำได้อะไรเงี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้สึกก็รู้สึกว่าทำไมมันนานจังทำไมมันยากจังอะไรเงี้ยครับตัวเราเองก็ไม่ก็ไม่ได้หมายความว่าถึงเวลาปุ๊บจะแต่งปั๊บเลยแต่ว่าเราอันนี้เราเราเราพูดถึงตัวแทนของ
ต้องมี
communi community ด้วยเรารู้สึกว่าบางคู่ก็พร้อมจะแต่งกันแล้วแต่ก็แต่งไม่ได้สักทีนึงอะไรเงี้ย
ต้องไปแบบอย่างอย่างบางคู่ที่แบบสนใจก็ต้องไปไปต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
แต่พวกเราก็คืออยากจะให้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแต่งที่ประเทศไทย
ไทย
ถ้าเป็นไปได้
อืม
<laughs> ก็ที่ไทยแหละเดี๋ยวเพื่อนไปลำบากอ่ะเออหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เอ่อ
คิดว่ารอไม่นานพี่
ทางครอบครัวได้มีการถามเรื่องนี้บ้างไหมคะเพราะว่าคบกันนานแล้วเหมือนกัน
อืม
อืม
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับนิ่ง
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ
ฝั่งต้นก็ ก็ไม่รู้แต่ว่าเขาคงถ้าเราอยากทำอะไรเขาก็คงให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ ก็ไม่แน่ก็ก็ก็อยากแต่งอยู่นะแต่ว่า
รอรัฐบาลชุดใหม่
ก็ เออก็ลองก็รอรอดูก่อนว่ามันมันมันเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert นะ
ฮะ